พี่นกซื้อมาให้ มีลูกชิ้นหมูเลย เมื่อวานนี้ ควีนเทียน มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเวียดนาม มอบสายสะพายให้นางงาม 86 ประเทศ อิงฟ้าไปยืน ข้างควีนเทียน drop เลย ชุดเมื่อวานก็ไม่สวยเลยไม่รู้ใครเลือกให้ ไม่ผ่าน drop เลย จมเลย บราซิลสวยมากสเปนสวยมากฟิลิปปินส์สวยมากนมเป็นนม คือยืนคู่กับควีนเทียนฟิลิปปินส์เนี่ยสูสีกันเลย แต่อิงฟ้าไปยืนคู่ควีนเทียน drop เลย แล้วก็ดูแล้วก็ โอกาสที่จะ เข้า1 ใน 5เนี่ย top 5ยากแล้ว สเปนกับบราซิลสวยมาก ไม่รู้ว่าเพราะว่า ช่างแต่งหน้าที่แต่งให้อิงฟ้าไม่ได้ตามไปหรือเปล่า สเปนบราซิลฟิลิปปินส์ top 3อิงฟ้าเมื่อวานดูแล้วไม่มีพลัง อิงฟ้าเข้ารอบ5คนยังยาก อันนี้พี่นกกลัวดอกไม้ป่า อยู่ถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมร้านข้าวอาหารอร่อยที่สุดในโลก เป็นตึกแถวสามคูหาห้องกระจกหน้าถนนใหญ่ราชมันคา เปิดมา10 กว่าปีละ ใครที่จะซื้อสบู่หน้าใสลีน่าจังนะครับ ไปซื้อร้านพี่นกได้ใครที่ไปกินซื้อได้เลยก้อนละ50 บาท งานนวราตรี คุณเว เจ้าของ หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ เมื่อวานเอาลอตเตอรี่ล้านใบไปบวงสรวงเพื่อให้คนที่มาซื้อลอตเตอรี่โชคดีทุกคน งานนวราตรีลอตเตอรี่มันออกไปงวดที่แล้วไง50วันที่5ใช่ไหมแต่05ยังไม่ได้ออกก็ลองดู พี่นกลูกชิ้นอร่อยมาก ถ้าอยากรู้ว่าได้เลขอะไรนะเข้าไปในเว็บ หงทองและเพจหงทองอะลอตเตอรี่ออนไลน์อะ เกี๊ยวเกี๊ยว46ไง ครบรอบ46 ปี6 ตุลาคม1991 4664 05เพราะ50มาออกไปแล้วไง105ก็ได้นะเดือน10เนี่ย อร่อยมาก พี่โนไปหาเจ้าอร่อยที่สุดในโลกมาให้แม่กิน เมื่อคืนนี้นารา เชฟกระเทยไปงานนวราตรีดีเจมะตูมไปงานนวราตรีทุกกี้ก็ไป มิวกี้ปารยาก็ไป มิวกี้แต่งตัวสวยมากอย่างกับหุ่น เขาบอกอาจารย์ในมหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ จ้างแมคโคร มาถางสนามหญ้าเพื่อไม่ให้นักศึกษา ได้จัดงานวันนี้ คนด่า เพราะกลัวหน้าที่ตำแหน่ง ลด กลัวรัฐบาลไม่พอใจไง ก็เลยแบบไถสนามหญ้า เพื่อสกัดการจัดงาน แย่มาก ธรรมศาสตร์มันเป็น สถาบันต้นแบบประชาธิปไตย แต่พอมาถึงรุ่นนี้ กลายเป็นว่า ข้าราชการสมัยนี้มันไม่มี จุดยืนหรือจรรยาบรรณไง บางคนไม่เห็นอาหารเอาให้ดู มีเกี๊ยวน้ำมีลูกชิ้นหมูมีหมูสับมีกระดูกหมูมีตับ มีไส้หมู มีเส้นหมี่ พี่นกก็ไปจะหาร้านอร่อยที่สุดในโลกมาให้แม่กิน ร้านครัวดอกไม้ป่า ถนนราชมันคา หลังโลตัสนครปฐมเปิดทุกวันน่ะ 11:30 ถึง 5 ทุ่มครึ่งอาหารเขาอร่อยที่สุดในโลก200 กว่าเมนูหลักร้อยเท่านั้นเอง กินมาทั่วโลกแล้วของเขาอร่อยที่สุดในโลก คือลูกชิ้นก็อร่อยมาก ลูกใหญ่ด้วย ลูกชิ้นหมู ครัวดอกไม้ป่าครัวดอกไม้ป่า ถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมใกล้องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม สบู่หน้าใสลีน่าจังซื้อจากพี่นกได้เลยนะคนในจังหวัดนครปฐมกับใกล้เคียง คนที่ไปกินข้าวก็ซื้อจากพี่นกได้เลยแม่ฝากพี่นกเขาขายก้อนละ50 บาท อร่อยมากพี่นกอ่ะ เกี๊ยวก็อร่อยลูกชิ้นหมูก็อร่อยอร่อยไปหมดเลย คือต้องไปกินอ่ะ ครัวดอกไม้ป่านครปฐม หลังโลตัสนครปฐม อร่อยที่สุดในโลก ให้ ดูให้ดูค่ะ มีลูกชิ้นหมูมีตับมีไส้มีหมูสับมีเกี๊ยว อร่อยมาก บ้านเลขที่ตะกล้องถูกต้อง บ้านเลขที่ตะกล้องเลย69อ่ะบ้านเลขที่ตะกล้อง บ้านเลขที่ตะกล้องเลย69ตะกล้องมี 15/9 กับ 16/9ออกรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้ว ตะกล้อง บ้านซวยกันเนี่ยน้ำท่วม ต้องซื้อเครื่องสูบน้ำต้องซื้อกระสอบทราย ต้องซื้อทรายต้องจ้างคนมากอก ต้องซื้อน้ำมัน มาใส่เครื่องสูบน้ำ3 เครื่อง เงินเดือนเป็นค่าราชการ 15,000 จะแดกยังไม่พอเลยจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อกระสอบเอาเงินที่ไหนมาซื้อทรายเอาเงินที่ไหนมาจ้างคนกอกทราย เอาเงินที่ไหนมาซื้อน้ำมันน้ำมันแพงจะตาย แถวนั้นท่วมหมดนนทบุรีอ่ะ บางบัวทองท่วมหมด มีกันอินเตอร์เนชั่นแนลอ่ะบราซิลสเปนฟิลิปปินส์เข้ารอบ อิงฟ้าจมเลย ไม่สวยเมื่อวานนางขาดความมั่นใจ เซาท์แอฟริกาก็สวย มีกระดูกหมูด้วยนะเนี่ย โอ้ยอร่อยมาก ลูกชิ้นอร่อยมากลูกชิ้นเขาอะ ลูกชิ้นหมูอร่อยมาก น้ำท่วม วัวควายตะกล้องไม่มีที่นอนเท้าเปื่อยหมดอะแช่น้ำไง แล้วมันเสื่องซึมเดี๋ยวมันไม่สบายแล้วมันจะตายเพราะมันไม่ได้นอนไง มันเสื่องซึมเลยแต่ละตัว เพราะน้ำมันขึ้นสูงไง ตีทำไมโง่อย่างนี้เนี่ยร้านก็เปิดแล้ว คลินิกเปิดตั้งแต่10 โมง ร้านแคนนาบิสเปิดตั้งแต่9:30 ถึง5 ทุ่มทุกวัน แคนนาบิสร้านอยู่ข้างล่าง โอ้ยอร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชม ยังไม่ได้กินเส้นหมี่เลยนะ หมูสับ อร่อยมาก กองประกวดต้องปรับด่วนเลยอิงฟ้าชุดเมื่อวานไม่ผ่าน ยืนลงไปกับควีนเทียนนี่จมไปหมดเลย ความมั่นใจไม่มีเลย ความมั่นใจนางหายหมดไม่มีเลย ควีนเทียนฆ่าตายหมด ควีนเทียนน่ะไม่จม นางฆ่าตายหมดเลย นางมั่นใจมากเมื่อวาน แต่อิงฟ้าไม่ได้เลย ความมั่นใจไม่มี แต่มันก็อยู่ที่พี่ณวัฒน์ เขาเป็นประธานองค์กรใช่ไหม อย่างน้อยก็ติด1 ใน 5ก็ยังดีจะได้ไม่เสียชื่อ อ่ะเขาบอกเลขท้าย2ตัว79มาแรง งวดที่เราออก69รางวัลที่1นี่ของหงทองนะ ใครจะซื้อ เนี่ย โทรไปสั่งก็ได้นะ